ผมเลื่อนไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับนะเราพิมพ์มาว่าพวกรถมือสองพวกตลาดล่าง ปาดวะ นะคือมาขี่ใส่ใจกันคักแท้ แล้วตลาดบนยังเจ้านี่มันจังไดวะ นะขับรถราคาเป็นล้าน นะขับรถราคาเป็นล้านหายืมเงินใส่อ้อมบ้านยืมแล้วก็บ่ใส่ มันก็มีถุมเทไปได้ครับพี่น้องอย่าว่ารถมือสองพวกตลาดล่างเถอะเด้ออุ้ยข่อยนี่เครียดหลายวะ นะคือดูถูกกันคักแท้นะรถมือสองนะดีๆถมเทก็มีไปดินี่ นะไม่หกพันโลนี่เจ้าขับรถราคาเป็นล้านนะคอยจะถามแน่ นะ จะออกมามือเดียวมันเป็นมือสองวะ
เป็นครับ
เออออกมาแลนรีเทิร์นเดี๋ยวมันเป็นมือสองบอ
เป็นครับ
มันก็เป็นมือสองกันละครับพี่น้องนะตลาดบนคือยังเจ้าเนี่ยนะบางคนก็ยืมแล้วบ่ใส่หนี้ก็ถมเทไปเป็นหนี้คอยก็หลายคนไอ้พวกขับรถหรูกินอยู่สบายกินอยู่สบายนะฉลองนะกินเต็มที่กินอยู่มีอยู่มีกินแต่ไม่มีเงินใช้หนี้เนี่ยเจอมาเยอะแล้วนะเอามือสองสภาพดีๆก็มีนี่ All New สองพันยี่สิบสามนี่นะสองพันยี่สิบสามผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญานะมาสร้างว่าได้พวกตลาดล่างตลาดบนมันคือจังไหน ยืมแล้วมาใส่หนี้แม่นบ่
เมียนครับอ้าย
เออยืมแล้วชิงแม่นบ่
เมียนครับอ้าย
กินหรูอยู่สบายโพสรูปเบนซ์บีเอ็มโก้ใช่ไหม
ใช่ครับอ้าย
แต่หนีบ่ใส่
บอใช่ครับอ้าย
นั่นเออติดเครดิตพร้อมเวลาออกก็ไปหาผู้อื่นมาออกอีก
อืม
นั่นแหละครับพี่น้องจะดูถูกกันหลายเออข่อยก็หู้อยู่ว่าข่อยจนนั่นนะเออ นะเออบางคนเขาก็มีคือจังเขาว่าอย่างนี้แหละแต่ว่าบางคนบ่มีอะไรเฮ็ดตัวมีนี่มันก็มันก็น่าเกลียดได้หรือหลีบ่ใส่นั่นบ่ เออไอคนไอไอเสียมบ่ได้ด่าเหมารวมครับอันนี้เป็นแค่ลังคนเป็นบางคน นะบางคนมันก็มีแนวคนแนวนี้จังซี่มันก็มีหลายนะบ่ได้ด่าเหมารวมขับคนที่ขับรถหรูขับรถเอ่อเอ่อสปอร์ตหรือว่าขับรถแพงอันนี้บ่ได้ด่าเหมารวมด่าพวกที่มันมาด่าพวกตลาดล่างด่าพวกด่าพวกที่มันมาด่าเฮานี่ครับพี่น้องแต่มันว่ามันดูถูกเฮาแต่ว่ามันบ่ได้เบิ่งเจ้าของนี่
อืม
แม่นบ่
เมียนครับอ้าย
นะนี่ หกพัน โลนะเรียนโคตรหน่อยเลยผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาฟรีดาวตลาดล่างตลาดบนยืมเงินไม่ใช้ขับดูอยู่สบาย นะกินไปเซ็นไปกินไปเพื่อนจ่ายไปกินไปกู้ไปติดเครดิตติดทุกอย่างติดจะไม่มีจะกู้นะเออแต่ว่าบูรี่คนอื่นบูรี่คนจน นะเอาเขาเรื่องรถยัง
เขาจะหน่อยนี่ไอ้
ไม่แห้งไม่ต้องบอกอะไร
เออรถมันใหม่เฮีย
<laughs> นะปีสองพันยี่สิบสามเลยครับแลนแค่หกพันโลห้าพันหรือหกพัน
หกพัน
อ่าหกพันโลนะโฉมไม่นะออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะฟรีดาวฟรีกองฟรีจัดฟรีโอนครับ นะเครื่องเดิมๆแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงบ่ขยับเดี๋ยวแม็กเดี๋ยวใส่ให้ไหมนะครับ ตลาดล่างแล้วยังไงถึงจะเป็นมือสองก็ไม่เป็นไรเรามีงบเท่านี้เราชอบแบบนี้เรารักแบบนี้มันเป็นสิทธิ์ของเรานะไม่เหมือนตลาดบน ตลาดบน แลนหาเงินยืมอ้อมบ้านบ่ใส่กินหรูอยู่สบาย นี่บ่จ่ายโพส นะโพสหรูดูอยู่ดูแพงใช่ไหม
แม่นครับอ้าย
เออจะซี่มันก็โบแมนแน่มันก็มันก็เกินไปมันก็เห็นหลายครับแบบซี่ครับพี่น้องเอา แปดพันตลอดสัญญาพิมพ์คำว่าโคตรสุดครับไอเกษมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแก้ว
โคตรสุด